อยู่ที่เธอนั้นจะกล้าเปิด เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
สวัสดีครับ ผม Nukool พูนสุขนะครับ ผมอยู่ในรถ Honda CITY TURBO นะครับ ซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านมาชมนะครับ ในเรื่องของลักษณะ ไฟแจ้งเตือนบนมาตรวัดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ระยะเวลาการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รถยนต์ทั่วๆไปนะครับ เราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันประมาณ หก เดือนนะครับ หรือหมื่นกิโลเมตรนะ ดูเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน แต่ว่า CITY TURBO เนี่ย การเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยอาจจะพิเศษกว่ารถทั่วไปนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสัญลักษณ์ตรงไหนที่เราควรจะสังเกตนะครับ เพื่อที่จะได้ให้รู้ว่า รถเราที่เราใช้งานอยู่นะครับ ใกล้ถึงระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของตัวไฟแจ้งเตือนบนมาตรวัดนะครับ ผมมี ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสมุดรับประกันนะครับ ซึ่ง ลูกค้าเนี่ยก็จะได้รับไปตอนวันส่งมอบรถยนต์ใหม่อยู่แล้วนะครับ ในสมุดรับประกันก็จะมีข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งงานรับประกันนะครับ คุณภาพตัวรถยนต์ก็มีนะครับ แล้วก็แจ้งรับประกันเรื่องของพวกตัวชิ้นส่วนหรือว่าอะไรนะครับ ก็จะอยู่ในเล่มนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของตัวคูปองนะครับ Honda เนี่ยถ้าเป็นรถ CITY TURBO จะมีฟรีค่าแรงนะครับ ให้ลูกค้า สี่ ระยะนะครับ ควรที่จะต้องนำมาวันที่ เช็คระยะด้วยนะครับ หรือวันที่ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยลูกค้าจะเสียตังค่าแรงเองนะครับ นี้เป็นหน้าปัดนะครับ หรือว่าเรือนไมล์ของ Honda City นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือของผู้ขับขี่นะครับ หรือว่าผู้ใช้รถเนี่ยที่เป็นเลขศูนย์ถึงเลขแปดอ่ะ อันนั้นก็คือรอบเครื่องยนต์นะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ วงกลมทางด้านขวาเนี่ยที่เป็นเลขศูนย์ถึงสองร้อยยี่สิบ อันนี้ก็คือความเร็วที่ใช้งานนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นจอแสดงผลนะครับ บนสุดก็คือนาฬิกานะครับ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการแจ้งเตือนเอ่อเลขไมล์นะครับ หรือว่าระยะทางเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็รองลงมาก็คือเป็นเรื่องของตัวตำแหน่งเกียร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือแจ้งในเรื่องของตัว ค่าเฉลี่ยนะครับ เรื่องของพฤติกรรมการขับขี่นะครับ ส่วนตรงนี้แจ้งเรื่องของตัวปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่อยู่ในถังนะครับ ว่าบนมาตรวัดตรงนี้นะครับ ที่ผมเปิดหน้าจอไว้เนี่ย จะมีตัวด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ลูกค้าจะต้องสังเกตดูนะครับนะตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือรูปนี้นะครับ เป็นรูปตัวประแจ นะครับ จะมีลักษณะของการถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่สองแบบนะครับ ก็คือ A กับ B นะครับ A ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียว นะครับ ส่วนถ้าเป็น B เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมกับกรองน้ำมันเครื่องด้วย นะครับ จุดสังเกตก็คือ ตรงนี้ นะครับ อย่างหน้าปัดที่มีโชว์เนี่ยก็คือเป็น A อันนี้ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียว นะครับ จุดต่อมาที่ต้องสังเกตอีกสองอย่างก็คือตรงนี้ครับ oil leaf บรรทัดนี้ กับ จุดนี้นะครับ ก็คือเป็นรูปประแจ ในส่วนของ Oil Lift นะครับ ตรงนี้ ถ้าอยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสองพัน นะครับ ไฟประแจตรงนี้จะไม่โชว์ แต่ถ้าถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ในช่วง ศูนย์ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไฟรูปประแจตรงนี้จะติดค้างนะครับ แต่เราสามารถทำให้ดับได้นะครับ โดยการกดปุ่มทริปนะครับ หรือว่าปุ่มคล็อกนาฬิกา ปุ่มนี้นะครับ ไฟที่เป็นรูปสถานะประแจตรงนี้ก็จะดับ แต่ก็จะติดทุกครั้งในกรณีที่มีการสตาร์ทรถใหม่นะครับ แต่ถ้านะครับเลขกิโลตรงนี้อยู่ที่ศูนย์นะครับ หรือน้อยกว่าศูนย์ ไฟรูปประแจตรงนี้จะติดค้างอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่สามารถดับได้นะครับ จนกว่าลูกค้านำรถเข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ทางศูนย์ก็จะทำการรีเซ็ตให้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการถ่ายแบบ A trip A นะครับ อีกกรณีหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ trip B ครับ ลักษณะก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ B ก็จะเพิ่มเติมเรื่องของการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วย หากสัญญาณเตือนนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ หรือว่ารูปประแจก็ดียังไม่ปรากฏนะครับ แต่รถเราเนี่ยครบระยะ หก เดือนนะครับ หรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับ ก็ให้ลูกค้าดูเลยว่ารถเรา หก เดือนก่อน หรือ หมื่น กิโลเมตรก่อนนะครับ ก็ให้นำรถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออก เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการตรวจดูนะครับ ในเรื่องของตัวสัญลักษณ์การเช็คระยะนะครับ หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ Honda CITY TURBO นะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับลูกค้า Honda ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่ใช้ Honda CITY TURBO นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สงสัยนะครับ มีต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรเข้ามานะครับ เพื่อสอบถามทางแผนกฝ่ายขายได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง นะครับ ต่อ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หรือว่าสนใจจะเข้ามาทดลองขับนะ Honda CITY TURBO คันนี้นะครับ คันที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ก็ยินดีนะครับ เรียนเชิญเราเปิดบริการทุกวันนะครับ
อยู่ที่เธอนั้น
สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
จะกล้าเปิด เปิดตาและเปิดหูและเปิดใจ
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เปลี่ยนที่เคยคิด เปิดโลกใหม่ ให้ถึงความฝันที่เธอมี